โลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน ไม่ต่างอะไรจากเขาวงกต เส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวลด วกวนไขว้ไปมา นายออกจากทะเลสาบพิรุณโปรย และย่ำเท้าสู่สมรภูมิ จุดมุ่งหมายของแพทย์คือการรักษาและช่วยชีวิต นายช่วยชีวิตจากงื้อมือของความตาย เพียงเพื่อจะเห็นพวกเขามุ่งกลับไปหามันอีกครั้ง การช่วยชีวิตหนึ่งช่างง่ายดาย แต่การช่วยโลกนั้น ยากไม่ต่างจากการไขว่คว้าทางสวรรค์ ควรทำต่อ หรือควรหนีไปให้ไกล นายอดจะถามตัวเองไม่ได้ว่า หมอจะรักษาตัวเองได้ด้วยวิธีใด พวกเขากลับตอบว่าชัยชนะ ทุกชีวิตที่ช่วยกลับมาคือทางรอดสำหรับทุกคน ตอนนี้นายต้องตัดสินใจเลือกอีกครั้ง ผลการรักษาครั้งนี้จะเป็น หรือตายกันนะ นายพร้อมที่จะเผชิญกับผลลัพธ์หรือยัง jiaoqiu